กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลย ช้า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 หรือเมาส์เรามันไม่เหลืองวะ โอเค น้อย โอเคฮันโนปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้สิ เซิร์ฟ โอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยกูต้องการดับเพชรกูต้องการดับเพชร ดับเพชรมาให้กูดับเพชรมาให้กู มึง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 อย่าทำอะไร บอกแล้วตรงนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ฮึบ เสียไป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  ที่ข้างหลังวะ โอ้ข้างหลัง แป๊บนึงนะข้างหลัง โอเค110ตอนนี้มันมีกล่องใช่ไหม เฮ้ยมีกล่องวะ ไม่ใช่กล่อง 13เจอกล่องที่เราเก็บแล้วนี่หว่า หรือเปล่าวะ เจอละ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  เช power โอเค มันกลับไปเช็ควะช่างของมัน เอ้ยโอ้เจ็บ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  เฮ้ย ดับแรงยังวะ โอ้ยเจ็บเลย ไอชี้กาย เฮ้ยทำไม คือทำจริงนะดาบมึงโคตรแรงเลย นั่นคือดาบ ไอ้เหี้ยแตกเฮ้ยพี่เต้สวัสดีสวัสดีพี่เต้ สวัสดีสวัสดีเออสวัสดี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  เออมึงเป็นไผ ปอนนอนตอน เฮ้ย กล่องมา ชิหายละไม่ใช่ชิบหายละ J5 การชิงเราทำมันอะ ชิงมา เฮ้ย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  อ๋อ โอ้ยแพ้ง่ายจังวะ พีพีตกอะนะไม่ได้เล่นนะ แป๊บหนึ่ง มาไหนนี่ใช่ไหม มันไม่วิ่งให้มันไม่วิ่งให้ ไม่เอาละ ต้องมีกล่องนี่ไม่มี ไผ่มีกล่องว่า โอเคดับเพชร ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ยกล่อง กล่อง เอ้ย มีซ้ำ เค ใครมาบิดรถวะ คิดว่าผมสู้ได้ไหม โอ้นี่วะ ฮึบ โอ๊ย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  มึงไม่ตีให้กูมึงไม่ตีให้กูละ power โอเค ไม่ผมเขาจำเป็นแต่เอาแอปเปิลมา มันเป็นที่ เก็บนี่เหนื่อยจังเบอร์ ดับไฟไม่มีให้กูเลยเหรอ คิดถักอะไรมาวะช่างมัน เจอละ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  ดับไฟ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  โอ๊ยติวติว โอ้ my god เฮ้ยโอเคเป็นทาง ไหนวะ กล่อง ตรงที่จุดนั้นมีอะไรวะ อยากไปดูนะแต่มันเอ๊ะ ไม่ขึ้นไงวะ ขึ้นต้องเสือวะ นั่นมีก่อน โอ้โห ยอเลย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ฮือ จะไปไงวะนะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้ปะ โอเค คลิปนี้คงจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันโอเค บายบายบาย。